สัตวแพทย์อาสาจส.100
วันนี้นะคะพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.จุฑามาส เบญจนิรัตน์นะคะอาจารย์ประจำภาควิชาสรีรวิทยาคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็เป็นคณะกรรมการป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์หมอถามก่อนเลยสวัสดิภาพสัตว์สำหรับหมาและแมวคืออะไรคะ
ก็จริงๆคล้ายๆกับสวัสดิภาพในคนนะคะ ก็คือว่าเราดูที่สุขภาพร่างกายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูที่
อืม
สุขภาพจิตใจค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวก็คือถ้าดูด้าน สุขภาพร่างกายก็คือว่าเขาได้รับอาหารที่ดี ได้รับน้ำนะคะ ที่สะอาดอาหารที่เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มีเพียงพอด้วยนะคะ แล้วก็คำว่าเหมาะสมหมายความว่าไงก็คือว่าเหมาะกับชนิดของสัตว์เช่นอาหารน้องแมวก็น้องแมวก็ต้องกินอาหารน้องแมวไม่ใช่ไปกินอาหารน้องหมาน้องหมาก็กินอาหารน้องหมาแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องเหมาะสมกับสายพันธุ์เหมาะสมกับอายุ อย่างเช่นว่า
อืม
ถ้าเป็น แมวเด็กอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีอาหารแมวเด็ก
ค่ะ ค่ะ
แมวโตก็อาหารแมวโตพอแมวแก่ก็ต้องเปลี่ยนอาหารอันนี้ก็คือจะมีสวัสดิภาพที่ดีนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากเรื่องอาหารการกินแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ยังเกี่ยวกับถ้าจะมีสวัสดิภาพที่ดีก็ต้องเกี่ยวกับด้าน การป้องกันโรคด้วยนะคะ เกี่ยวกับการดูแลเรื่องโรคต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการป้องกันแล้วก็ถ้ามีเวลาน้องเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมีการ เรียกว่ามีโอกาสได้รับไปการรักษา มีโอกาสที่จะได้ไปหาคุณหมอสัตวแพทย์พวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
รวมไปถึงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็
ครบทุกด้านครบทุกด้านใช่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องพูดเรื่องที่อยู่ด้วยค่ะ คือการที่จะมีสุขภาพดีอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องมี
ค่ะ
เรื่องที่อยู่ที่เหมาะสมด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงเขาแบบ มีอาหารมีน้ำทุกอย่างดีหมดเลย แต่ว่าได้อยู่ในกรงแคบๆอย่างนี้ก็
อ๋อ
ถือว่าสวัสดิภาพไม่ดีนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้แสดงพฤติกรรม
ค่ะ อืม
ต่างๆที่เขาควรจะได้ทำที่
ค่ะ
ตามธรรมชาติที่ควรจะได้วิ่งเล่นได้
ค่ะ
อย่างน้องแมวเนี้ยค่ะ ก็ชอบขึ้นที่สูง
อื
เวลาเราจัดสถานที่ให้ก็อาจจะต้องมี
ม ให้เขาปีนป่ายบ้าง
ที่ให้ปีนขึ้น ใช่ค่ะ แบบว่าเหมือนอย่างที่คอนโดแมวอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ อา
ที่มีอยู่หรือว่า
ค่ะ
น้องแมวน้องหมาบางทีเขาเป็นสัตว์ในธรรมชาติจริงเขาก็ถือว่าเป็นผู้ล่า
ค่ะ
อยู่ระดับหนึ่งนะคะ ก็อาจจะต้องมีพวกของเล่นที่เหมือนกับว่าเคลื่อนไหวอย่างเช่นน้องแมวก็คือมีไม้ตกแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นการช่วย
มีหนูตัวเป็นๆให้เขาเล่นได้ไหมคะ
ทำให้ ใช่ค่ะค่ะ อันนี้คือข้อนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยทางด้านเรื่อง
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแล้วจะเป็นสุขภาพจิตใจด้วยนะคะคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าสวัสดิภาพนี่หมายถึงแค่ทางด้านร่างกายหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่ก็คือต้องมีสุขภาพทางด้านจิตใจที่ดีคือว่ามีความสุขด้วยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นหลักๆของการที่จะมีสวัสดิภาพที่ดีแต่ว่า
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื ม
จะต่างกันไปก็แล้วแต่
ค่ะ
ชนิดของสัตว์ด้วยค่ะ
ก็เรียกว่าต้องครบทุกด้าน
ค่ะต้องครบทุกด้านจริงๆค่ะ
ค่ะอันนี้คือกรณีที่ถ้าเราจะเลี้ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งหมาทั้งแมวเลยใช่ไหมคะอาจารย์หมอค่ะแต่ถ้าเราให้เขาไม่ครบนี่เรามีความผิดด้วยไหม
ค่ะใช่ จริงๆคือตามกฎหมาย มันก็
ค่ะ
แอบมีอยู่นิดนึงอะค่ะเพราะว่าจริงๆก็จะมีอยู่ในข้อกฎหมายที่เป็นพรบนะคะป้องกันการทารุณกรรมสัตว์กับสวัสดิภาพสัตว์นะคะแต่ว่าก็คิดว่าเวลาออกกฎหมายเขาก็เข้าใจนะคะว่าอาจจะได้ไม่ครบถ้วน
ค่ะ อา ทารุณกรรมสัตว์ อืม ค่ะ ค่ะ
100% นะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนที่
อืม
พาน้องมาเลี้ยงนะคะก็ทำให้ดีที่สุดนะคะค่ะ
จริงตั้งใจตั้งใจเพราะตั้งใจดูก็ต้องตั้งใจดูแลเขาตลอดชีวิตแล้วก็ต้องเรียกว่าต้องดูแลเขาครบที่ทุกด้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งร่างกายจิตใจ
ใช่ค่ะแล้วน้องอายุยืนกันด้วย
อาใช่ปัจจุบันเทคโนโลยีเรื่องของยาเรื่องของอาหารเนี่ยทำให้อายุยืนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้ววิธีการเลี้ยงเลี้ยงแบบไหนที่ไม่ถูกต้องคะอาจารย์หมอ
จริงๆมันก็จะ ย้อนไปในข้อแรกนะคะคือเท่าที่พบก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเอามาเลี้ยงแล้วเราไม่รู้จักว่า
ค่ะ
ต้องเลี้ยงยังไง อันนี้จะทำให้เกิดการเลี้ยงที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำว่าถ้าเวลาจะเอาสัตว์มาเลี้ยงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นทั้งสุนัขและแมวหรือว่าสปีชีส์อื่นก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สัตว์ชนิดอื่นก็ได้เนี่ยเราควรจะศึกษาก่อนว่าเขาเนี่ย ปกติเนี่ยใช้ชีวิตยังไงกินอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เราเลี้ยงได้ถูกต้องนะคะ
อืม ค่ะ
กับอีกอันนึงก็ควรจะต้องมีเวลาให้
ค่ะ
หลายๆท่าน ก็เข้าใจว่ารักแล้วก็อยากจะเอามาเลี้ยงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไม่มีเวลาการไม่มีเวลาเนี่ยมันก็ส่งผลทั้งทางด้านสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจด้วยเพราะว่าพวกนี้เขาก็เหมือนเราอะนะคะก็ต้องอยากได้ความรักอยากได้เวลาจากเราเหมือนกันนะคะตรงนี้ค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ คืออย่างบางคนทำงานพอทำงานถึงช่วงเวลาทำงานก็ไปทำงานแล้วปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวอยู่ตัวเดียวซึ่งอาจจะเป็นในห้องแคบๆอย่างคอนโดเดี๋ยวนี้มันก็
แล้วก็ ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
มีเลี้ยงใช่ไหมคะในคอนโดในอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
แล้วคือให้อาหารเอาไว้
ค่ะ
แล้วกว่าจะกลับมาเนี่ยโอ้โฮแบบอาจจะเป็นดึกๆแล้วอย่างเนี้ยมันถูกต้องไหมคะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ก็คือถ้าในบางสปีชีส์อะค่ะในสัตว์บางชนิดอย่างเช่นในแมวเนี่ยจริงๆเขาก็พออยู่ได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะต้องเริ่มมีสิ่งเข้ามาช่วยอย่างเช่นแบบกลางวันอาจจะเบื่อก็อาจจะมีเป็น เป็นเขาเรียกว่าของเล่นอะไรให้แก้เบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็หรือว่าเป็นแบบที่ให้อาหารที่มันเป็นเหมือนกับเป็น puzzle อะค่ะเป็นแบบ
ค่ะ
เวลาแบบจะกินอาหารทีก็ยากนิดนึงอะไรต้องแบบเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้น้องไม่เบื่อเท่าไหร่แต่ถ้าในน้องหมาเนี่ยในน้องแมวเนี่ยปกติเราเลี้ยงในบ้านหรือว่าในคอนโดเราจะมีกระบะทรายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้แต่ว่าในน้องหมาบางทีถ้าเกิดว่าเราฝึกเขาให้ไปขับถ่ายข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะรอเรา
อืม อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
กลับมาพาไปปัสสาวะไปอุจจาระซึ่งถ้าตรงเนี้ยบางทีรอนานอั้นมากๆเนี่ยก็มีผลทางด้านร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะเกิดความเครียดเพราะฉะนั้นก็มีผลระดับหนึ่งเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นการเอามาเลี้ยงเนี่ยถ้าเราไม่มีเวลาให้จริงๆเนี่ยบางทีหมอแนะนำว่าอาจจะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็ต้องหาแบบบางทีอย่างถ้าต่างประเทศเนี้ยก็จะมีคนมาพาออกไปเดินเล่นแทนเราอะไรช่วงกลางวันอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อไปเดินเล่นใช่ ค่ะ อืมคือไม่ใช่แค่แบบว่าโอเคแค่เขามาอยู่แล้วก็ให้อาหารเขาแค่นั้นมันไม่พอแต่ว่าต้องดูสภาพจิตใจของเขาเองด้วยแล้วก็ดูเรื่องของความแข็งแรงของตัวเขาเองด้วยหรือแม้แต่
ใช่ ค่ะ <chuckles> ใช่สุขภาพร่างกายค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็สัตว์แต่ละประเภทก็ต้องดูเหมือนกันพื้นที่ที่เขาจะต้องอยู่บางตัวอยู่ที่แคบๆได้แต่บางตัวไม่ได้
แล้วก็ อ่าใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแคบก็คือแบบจริงๆสัตว์ทุกตัวโดยธรรมชาติก็คงอยากได้พื้นที่ที่เยอะที่สุดนะคะอย่างเช่นถ้าเขาอยู่ธรรมชาติจริงๆแต่ว่าเขาก็สามารถปรับตัวได้ในพื้นที่ที่เหมาะสมไม่แคบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมแต่คนปัจจุบันนี้เขาก็จะใส่ใจแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลก่อนเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์หมอคะ
อา ใช่ใช่ ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เจอ เวลาเจ้าของไข้มาน้องมานี่บางทีข้อมูลมาเต็ม <chuckles> ค่ะ
<chuckles> ปวดหัวไหมคะถ้าข้อมูลเขามาเต็มแล้วพอมารักษาอีกค่ะ
ใช่เขาหาข้อมูลได้ ก็ ค่ะ ค่ะแต่ส่วนมากคนไข้ก็เจ้าของไข้ก็น่ารักอะค่ะเขาเข้าใจว่าเป็นห่วงเขาก็จะต้องเตรียมเขาจะหาข้อมูลมาก่อนอยู่แล้วแล้วเขาก็จะมาสอบถามว่าเอออันนี้โอเคไหมอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมค่ะ อา ค่ะ อืมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะอย่างนี้เนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วอีกประเภทหนึ่งเราจะเห็นยังมีหมาจรอยู่เหมือนกันหรือว่าแมวจรแล้วก็จะมีคนที่ใจดีไปให้อาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออย่างเนี้ยมันถูกต้องไหมคะหรือว่าต้องทำยังไงให้มันถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้อง
อันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องที่แบบ
ตามกฎหมายหรือว่ายังไงคะ
โอ้แบบ
ค่ะ
ก็คุยกันไม่สามารถหาข้อสรุปได้จริงๆ100%นะคะการที่แบบว่าจะให้หรือไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือในส่วนตัวของหมอหมอคิดว่าจริงๆเนี่ยคือสามารถให้ได้แต่ว่าจะต้องไม่รบกวน
ค่ะ
คนอื่น
อืมค่ะ
อย่างเช่นว่าแบบถ้าเราจะให้จริงๆเนี้ยค่ะก็สมมติไปให้แล้วก็อาจจะต้องเก็บให้เรียบร้อยทำให้สะอาดหลังจากอาจจะวางในถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เรียบร้อยให้สะอาดก็จะได้ไม่มี
อืม
แบบความสกปรกอะไรที่จะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะรบกวน คนที่อยู่แถวนั้นไม่ไปให้หน้าบ้านเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือ
ค่ะ อืม
ถ้าจะให้จริงๆก็เพราะบางตัวก็เขาเคย ได้รับอาหารมาแล้วจากเราตลอดเนี้ยค่ะแล้วพอ
ค่ะ
ไปหยุดให้ก็อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะ
อืมอยู่ไม่เป็นแล้วรอ
หาอะไรไปไม่เป็น
อา
ได้ใช่ค่ะค่ะแต่ว่าเน้นคิดว่าเน้นเรื่องความสะอาดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรเก็บให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆก็เคยบางทีก็ทำงานเกี่ยวกับสัตว์จรมาระดับหนึ่งก็
อืม ค่ะ
บางทีก็คุยกับคนที่เขาให้นะคะก็ขอร้องเขาว่า
ค่ะ
รบกวนแบบเก็บให้หน่อยเพราะว่าพอเก็บแล้วเงี้ยค่ะคนที่อยู่บริเวณนั้นเขาก็ มองอะไรที่แบบเขาก็รับได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าแบบไปให้แล้วก็แบบ ทิ้งไว้เฉยๆเงี้ยค่ะบางทีไปใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็วางไว้แล้วบางทีมันก็
อื ม ไม่เรียบร้อย
บางคนเขาก็มองว่ามันสกปรกอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมคือแต่ละคนก็จะมีมุมมองที่มันก็จะมันก็จะมีความแตกต่างกันไปเคยเจอปัญหาอะไรที่มันหนัก
ใช่ ค่ะ ก็พยายามเป็นสายกลาง
เคยเจออะไรที่มันหนักๆไหมคะอาจารย์หมอเกี่ยวกับการที่มีคนให้อาหารพวกหมาหรือว่าแมวจรจัดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เคยเจอค่ะบางทีแบบบางทีคุยแล้ว
เคยมีเคสไหมคะ
บางท่านก็ไม่ค่อยแบบอย่างที่บอกค่ะก็อาจจะแบบบางทีก็บอกว่าโอ้ไม่มีเวลามาเก็บหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็บอกว่าก็อาจจะต้องขอร้องกันจริงๆว่าแบบช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วอีกตอนนึงบางทีเห็นบางท่านก็เข้าใจนะคะเพราะว่าอาจจะมองว่าน้องเป็นแมวหมาจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นกินอะไรก็ได้ก็อาจจะไปเอาแบบเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่กินเหลือเป็นพวกกระดูกเป็นพวกก้างปลาซึ่งจริงๆแล้วพวกนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื ม
คนให้อาจจะหวังดีแต่ว่าบางทีมันทำให้เกิดอันตรายกับน้องหมาน้องแมวได้เพราะว่าพวกกระดูกบางอย่างกระดูกไก่บางอย่างเนี่ยเวลากัดแล้วเนี่ยมันแตกนะคะแล้วก็มันจะแทงกระเพาะอะไรอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าปลาก้างปลาอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราบอกว่าแมวกินเก่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อื มๆๆ
แมวกินก้างปลาเก่งแต่ว่า มาบางตัวนี่โดนก้างตำอยู่ในปากแล้วก็เขาเป็นจรอย่างเงี้ยค่ะตำเสร็จแล้วบางที
อ๋อค่ะ
เราไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะก็บางตัวกินข้าวไม่ได้ไปหลายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาออกไม่ได้บางทีถ้าโชคดีมีคนเจอก็พาหาคุณหมอคุณหมอก็คีบเอาก้างอะไรออกให้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าจะให้จริงๆก็คืออย่างที่บอกคือเน้นความสะอาดแล้วก็อาหารก็อาจจะต้องแบบ
อืม ค่ะ อาหารเม็ด
ระวังนิดนึงบางอย่างมันก็อาจจะเป็นอันตรายกับเขาอะค่ะ
อืม อ๋อแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบถ้าอันนี้มองแบบคนใจร้ายหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเราไม่ไปให้อาหารเขาเลยเนี่ยมันจะเป็นช่วยการจัดการในอีกแบบหนึ่งได้ไหมคะอย่างเช่นจะทำให้ไม่มีหมาหรือว่าแมวจรจัดแล้วมันจะอยู่ในระบบระเบียบมากขึ้นแล้วการจัดการของภาครัฐหรือว่าอะไรต่างๆด้วยเนี่ยค่ะอาจารย์หมอ
ค่ะ คิดว่าจริงๆอะค่ะจะไปลดปริมาณแมวหมาจรกันโดยไม่ให้อาหารเนี่ยคิดว่าไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่า
ค่ะ อืมค่ะ อื ม
หลักๆตอนนี้ค่ะปัญหา
ค่ะ
ของปริมาณสุนัขและแมวจรที่มากขึ้นนะคะเกิดจากการทอดทิ้งมากกว่า
ค่ะ อ๋อ
นะคะเกิดจากการทอดทิ้งลงมาปริมาณคือเหมือนกับว่าเรามีแบบเหมือนอ่างน้ำอันนึงคือเราก็พยายามถ่ายน้ำออกไปแต่ว่าคนก็ยังเทน้ำเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
คือ อืม อืม ค่ะ
เราพยายามหาแบบ ให้คนนะคะแบบสมมุติว่าบาง shelter ค่ะเขาก็รับไปแต่ว่า
อืม
พอรับไปเสร็จมันก็ออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปก็จริงแต่ว่าพออยู่
ค่ะ
shelter ก็ไปแออัดกันอยู่ใน shelter
อา
ก็ไม่มีประโยชน์ถ้าใน shelter เวลาทำควรจะเน้นมีการแบบรับเลี้ยงอะค่ะ adoption อะไรพวกนี้ค่ะ
อืมๆ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง แล้วเขาพบที่ต่างประเทศเขาพบเลยงานวิจัยเราถึงเราจะไล่ทำหมัน
ค่ะ
สุนัขแมวจรแค่ไหนนะคะถ้าเราไม่สามารถลดปริมาณที่นับเข้ามาได้นะคะก็คือการทิ้ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ไม่มีทางหมดจริงๆหลักๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ที่รณรงค์กันก็คืออยากจะแบบว่ารณรงค์ให้อย่าทิ้งน้องหมาน้องแมวรณรงค์เรื่องการเลี้ยง
ค่ะ
เข้าใจที่จะวิธีการเลี้ยงที่เหมาะสมเข้าใจว่าตัวเอง สามารถที่จะเลี้ยงได้จริงๆหรือเปล่านะก่อนนำมาเลี้ยง
อืม อืม
เพราะว่า ปัญหามันเกิดจากการถูกทอดทิ้งในการทอดทิ้งสุนัขและแมวจริงๆค่ะปริมาณเยอะ
การถูกทอดทิ้ง มันมี มันมีกฎหมายอะไรที่จะเข้ามาจัดการให้มันแบบ
ค่ะ
ได้ไหมคะในส่วนของคนที่ทิ้งเนี่ยค่ะ
จริงๆมีอีกแล้ว <laughs> ก็อยู่ในพรบค่ะ
ค่ะ ทารุณกรรมสัตว์
อยู่ในพรบใช่ค่ะก็คือว่า
อืม
มีโทษด้วยค่ะมีโทษปรับโทษอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ มันเคยมีแบบจริงจังที่บังคับใช้ได้ไหมคะอาจารย์หมอ
ปัญหาคือการบังคับใช้ ก็คือปัญหาบังคับใช้มันค่อนข้างจะลำบากอะค่ะอย่างเช่นคนชอบไปทิ้งกลางคืนมืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา
ในวัดอะไรอย่างงี้ค่ะก็
ใช่ ค่ะ
ไม่มีใครไปตาม จับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยเห็นเหมือนกันที่วัดเขาก็เคยแบบว่าพยายามวัดที่แบบที่ชมรม
ค่ะ อย่าทิ้ง <chuckles>
ของนิสิตที่จุฬาช่วยดูอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ดูกล้องวงจรปิดอะไรบางทีมันก็ตามยากค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆค่ะถ้าแบบช่วยกันจริงๆก็ถ้าอยากจะให้ความรู้สามารถถ้าเราเจอใครเนี่ยทิ้งสุนัขและแมวจริงๆผิดกฎหมายนะคะสามารถที่จะแจ้งความได้ค่ะ
ค่ะ อืมแจ้งตำรวจได้เลยแล้วก็จะใช้
แจ้งตำรวจได้เลย
กฎหมายทารุณกรรมสัตว์ในการจัดการได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่สามารถจะทิ้งได้อะค่ะ
อื ม ค่ะ
แต่ว่าคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ แล้วก็
คือเนี่ย มัน
ค่ะ
ขอโทษขออนุญาตแทรกคือมันเหมือนกับเป็นปัญหาซ้ำซากมากเลยนะคะอาจารย์หมอพอถึงที่สุดแล้วตอนที่เลี้ยงก็คือรักแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
พอรักแล้วพอถึงช่วงเวลาหนึ่งนี่อาจจะรู้สึกแบบพอมันมีลูกมีอะไรอย่างงั้นมาหรือเปล่าแบบไม่ไหวแล้วก็เลยต้องไปทิ้ง
ค่ะ
ทั้งที่จริงก็ต้องทำหมันไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็น ใช่ค่ะเราเน้นว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เราไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะเพาะพันธุ์หรืออะไรเงี้ยค่ะอยากจะให้ทำหมันน้องๆไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่ายิ่งถ้าเลี้ยงหลายตัวโอกาสที่เขาจะมีลูกก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะอยากให้รณรงค์เรื่องการเลี้ยงสัตว์ให้มีความรับผิดชอบนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ไม่ถ้าไม่พร้อมอย่าเอามาเลี้ยงอันนึงที่กลัวก็คือว่า มักจะเลี้ยงตามเทรนด์นะคะ
อื
มีอยู่ช่วงหนึ่งไม่รู้ว่า
ม ค่ะ
ลองสังเกตไหมคะที่แบบว่าตอนนี้ไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยโดนทิ้งเยอะเพราะว่าเคยมีช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เดี๋ยวนะโดนทิ้งเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือแบบ
อ๋อ
เป็นฮิตเลี้ยงกันมากอย่างเงี้ยค่ะไซบีเรียนฮัสกี้เลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
ฮิตเลี้ยงกันมากพอฮิตเลี้ยงกันมากเนี่ยคนก็แบบตามโซเชียลตาม
อืม อา
อินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะก็พอเอามาเลี้ยงเสร็จ
ๆค่ะ
ตอนนี้ไม่ฮิตแล้วก็อาจจะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮใจร้ายมากค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
คือถ้าเอามาเลี้ยงในระดับหนึ่ง
ช่วงไหนถ้าเป็นฮิตก็จะเจอค่ะ
โอ้โฮอาจารย์หมอคือถ้ามาเลี้ยงในระดับหนึ่งอยู่กับเราแล้วแล้วแบบเอาไปทิ้งนี่คือต้องบอกว่าใจคอโหดร้ายนะคะ
ก็ใช่ค่ะก็เคยเห็นบางตัวพวกที่โดนทิ้งพวกนี้ที่เคยทำงานมานี่เขาจะเศร้า
อืม ค่ะ
มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่กินข้าวไปหลายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าป่วยหรือบางตัวอาจจะแบบป่วยหนักจนจากไปก็มีนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งมันก็มีตัวกฎหมายทารุณกรรมสัตว์เนี่ยดูแลอยู่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถจับได้แบบคาหนังคาเขา
ก็ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวปัญหาหลักค่ะแต่ว่าก็ยังดีใจนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายตรงนี้ออกมาถือว่า
ค่ะ
เป็นประเทศที่ค่อนข้างหมายถึงว่าในบรรดาเพื่อนบ้านเราก็ถือว่ากฎหมายตรงนี้ออกมาไวค่ะ
ค่ะ ไม่เห็นวิธีการในการที่จะแก้ไขได้ไหมคะมันถ้าฟังมันยากมากเลยมันเหมือนกับมันก็เป็นวัฏจักรของมัน
นะคะ
ซำๆ
คิด้ว่าต้องช่วยกัน
ค่ะ
คือกฎหมายเนี่ยค่ะมันออกมาเป็นตัวแบบเป็นเขาเรียกว่าปลายน้ำอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือว่าช่วยจัดการแต่ว่าจริงๆต้นน้ำเนี่ยค่ะอยากจะให้เป็นเน้นเรื่องการศึกษา
อื
ให้ความรู้แบบตั้งแต่น้องเด็กๆแบบหมายถึงว่าคนนะคะตั้งแต่เด็กๆอะค่ะให้ความรู้เรื่องการ
ม ค่ะ
เรียกว่า ให้การเลี้ยงอย่างรับผิดชอบนะคะสอนเด็กๆน้อยตั้งแต่ประถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ว่าโอเคว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมมีอะไรบ้างถ้าไม่พร้อมก็อย่าเอามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงก็ต้องรับผิดชอบไปถึงขนาดไหนสัตว์แต่ละชนิดอายุแตกต่างกันอย่างน้องแมวเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้เขาสามารถอยู่ได้ถึง20ปีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮอาจจะอยู่นานอืม
จะรับผิดชอบยาวไปถึง20ปีได้ไหม
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องหมาตัวเล็กๆก็ได้20ปีตัวโตก็อาจจะ15ปี10 ปีอะไรแล้วแต่ค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ อืมนี่ต้องเป็นอย่างเหมือน
เป็นความรับผิดชอบยาวนาน
ต้องเป็นอย่างของเหมือนบางประเทศไหมคะอาจารย์หมอที่ถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งเนี่ยมันต้อง <chuckles> หลายๆอย่างก่อนถึงจะอนุมัติให้สามารถที่จะเลี้ยงได้
ค่ะ ก็คิดว่าตอนนี้แบบประเทศไทยก็กำลังค่อยๆมานะคะ
ถึงเวลาแล้วหรือยัง ค่ะ
ค่ะประเทศไทยก็ค่อยๆมาเหมือนกันค่ะอย่างเช่นแบบกทมก็เริ่มมานิดนึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็คือจะเปลี่ยนทันทีคงไม่ได้แต่ว่าคิดว่าควรจะต้องเป็นแบบนั้นหลายประเทศคือเขาจะดูรายได้ด้วยนะคะ
อาเริ่มแล้วค่ะ อืม อาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะดูรายได้ว่าแบบ
พื้นที่ค่ะอืม
พร้อมไหมค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างคือค่าเท่าที่หมอดูนะคะค่ากินอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ค่าการรักษาเวลาน้องไม่สบายอะค่ะ
สูง ค่ะ ค่ะ อื
มันก็เป็นเงินค่อนข้างเยอะค่ะบางทีบางโรคต้องใช้
ม ค่ะ
ยาใช้อะไรที่มันก็มีราคาสูงนะคะคือสัตวแพทย์ก็อาจจะช่วยเต็มที่แล้วแต่ว่าก็บางทีมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็มีจริงๆค่ะ
อืมคือบางคนน่ะตอนที่เลี้ยงอะรู้สึกว่าน่ารักแต่ลืมนึกถึงไปว่าตอนที่เขาไม่สบายหรือว่าตอนที่เขามีอาการที่ต้องรักษานี่โอ้โฮมันไม่ใช่ถูกๆเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แบบทุกคนก็อยากให้มี30 บาทของน้องหมาน้องแมวแต่ว่าคิดว่าคงอีกนาน
อา <chuckles> เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะกฎหมายในการที่จะเอามาคุมตั้งแต่ในเบื้องต้นมันต้องรีบเกิดแล้วค่ะอาจารย์หมอ
ใช่ค่ะคือยังอยากเน้นแบบว่าทางแบบทางด้านการศึกษาการให้ความรู้จริงๆอะค่ะ
อืมค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะคิดว่าจะช่วยได้อะค่ะคืออาจจะไม่ทันรุ่นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
รุ่นถัดไปก็อาจจะได้
<chuckles> อืม
ดีขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะอาเพราะฉะนั้นเราจะช่วยกันดูแลสุขภาพสัตว์ในสังคมได้ยังไงบ้างคะอาจารย์หมอคะ
จริงๆก็คือว่าอย่างที่บอกอะค่ะก็คือว่าถ้าจะช่วยกันดูแลก็คือต้องปลูกฝังกันจริงๆอะค่ะตั้งแต่เด็กๆแล้วก็อาจจะถ้าตอนนี้ก็คืออาจจะ
อืม
มีการให้ความรู้มีการประชาสัมพันธ์ที่เยอะขึ้นเกี่ยวกับการเลี้ยงที่แบบ ต้องรับผิดชอบอะค่ะว่าทำยังไงอันเนี้ยน่าจะช่วยได้
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะฝากคนที่ถ้าเกิดว่าอาจจะไม่
ค่ะ
แบบไม่ได้เป็นคนที่ ชอบสัตว์อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะช่วยถ้าเรื่องสวัสดิภาพส่งน้องจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะแค่แบบไม่ทำร้ายเขาก็ยังดีอะค่ะ ก็อาจจะมองผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
ยังมีคน ยังมีคนทำร้ายเขาอีกเหรอคะ
ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยังมีคนทำร้ายสัตว์จรอยู่อีกเหรอคะ เพราะว่ามันช่วงหลังการทารุณกรรมสัตว์นี่มันกฎหมายมันแรงมากเลยนะคะอาจารย์หมอ
ก็คิดว่ายังมี <laughs> ค่ะแต่ว่าคนบางทีก็ยังอดไม่ได้อะค่ะแต่ว่าตอนนี้คิดว่าลดลงกว่าเมื่อก่อนนะคะก็คือกฎหมายค่อนข้าง
ค่ะ อื ม ค่ะ
คือจริงๆกฎหมายต้องค่อนข้างแรงนิดนึงเพราะว่าเนื่องด้วยว่าเขา
ค่ะ
ป้องกันตัวเองไม่ได้อะค่ะ
อืม
เขาลุกขึ้นมาพูดเขาลุกขึ้นมา
อืม
บอกเราเขาเดินไปแจ้งความอะไรกันเองอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกฎหมายก็อาจจะต้องเข้มนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ป้องกันได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ อา เขาแต่ถ้าเราป้องกันตัวเราเองได้ใช่ไหมถ้าเขาวิ่งเขาจะมากัดเราเราก็ต้องป้องกันได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ป้องกันได้ค่ะเพราะว่าในกฎหมายคือให้ในกรณีที่เป็นการป้องกันตัวได้ค่ะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะได้ถึงขนาดไหนคะอาจารย์หมอ
ก็คืออย่างที่บอกค่ะถ้าเขาจะวิ่งมากัดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเราพยายามแบบป้องกันตัวเองอันเนี้ยก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขากัดเราไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วแบบเขาตอนที่เขาไม่เขาอยู่เฉยๆคือ
อา
แล้วไปไล่ตีเขาอันนั้นคืออาจจะไม่นับว่าเป็นป้องกันตัวเองแล้วนะคะมัน
อ๋อ คือก็เหมือนกับ
มันแบบ
กฎหมายคนจัดการในการป้องกันตัวเองณเวลานั้นที่เกิดเหตุ
ค่ะ ใช่ค่ะณเวลานั้นที่เกิด
แต่ถ้ามันผ่านไปแล้วแล้วกลับไปนี้มันการแก้แค้นแล้วมันไม่ใช่แล้วเป็นการเจตนาทำร้ายเขาแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่ค่ะคือถ้าเรารู้ว่าตัวเนี้ยมีปัญหาเราอาจจะลองแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐบอกว่าอาจจะช่วยมาดูให้หน่อยได้ไหมว่าเอ๊ะทำไมมีปัญหา
อา โอเค ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะโดยดุโดยนิสัยจริงๆเลยไหมหรือว่า
ค่ะ
ตอนนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าทำไมถึงดุหรือว่าเขากลัวหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าบางทีอย่างเงี้ยค่ะเด็กนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆต้องระวัง้เด็กเนี่ยบางทีเขาเอ็นดูสัตว์แต่ว่าเขาเล่นไม่เป็น
โอ เด็กและผู้สูงอายุ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้องหมาตัวนี้อาจจะปกติใจดีเดินไม่เคยกัดใครก็ได้แต่ว่าพอเด็กไปเล่นแต่ว่าน้องอาจจะจับแรง
อืม ค่ะ
โดยที่ไม่ตั้งใจน้องหมาเขาเจ็บเขาก็กัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะต้องดูเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะโมโหไปไล่ตีน้องสุนัขกันทีหลังซึ่งแบบ
อืมๆ
มันก็จะไม่ได้เป็นการป้องกันตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
ต้องดูหลายเหตุผลเหมือนกันเวลากัดนะคะก็ต้องดูค่ะ
ค่ะ วิธีการในการที่จะป้องกันตัวเองเพื่อที่จะให้เราผ่านพ้นจากไม่ถูกข้อหา
ใช่ค่ะ
ในประเด็นของการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ค่ะ
โอ้แต่จริงๆมันต้องเริ่มอย่างที่อาจารย์บอกคือมันต้องเริ่มแล้วตั้งแต่การจำกัดจัดการตั้งแต่ในช่วงแรกของการกำหนดคุณสมบัติของการเลี้ยงแล้วทุกประเภทด้วยเพราะนี่มันมีพวกสัตว์แปลกๆแล้วเอามาทิ้งแล้วมันทำให้สภาพแวดล้อมมันก็เปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือสัตว์แปลกบางทีน่าสงสารนะคะเพราะว่า
อืม
คือความรู้แบบเจ้าของที่มีกับสัตว์แปลกๆบางคนเนี่ยอาจจะน้อยแต่ว่าไปเดินเดินตลาดเลยแล้วก็เห็นแล้วก็ซื้อมาแล้วบางทีก็ให้อาหารไม่ถูกบางทีเขามาอยู่ไม่นานเขาก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่สบายมัน
ค่ะ อืม
น่าสงสารจริงๆนะคะ
เพราะฉะนั้นเราต้องหันมาให้ความสำคัญให้ความใส่ใจกับในเรื่องของสวัสดิการของสัตว์มากขึ้นจริงๆ คือบางคนรู้แหละแต่ก็แบบคิดว่าไม่เป็นไรเฉยๆ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่มันไม่ใช่แล้วมันไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะต้องแบบช่วยฝากช่วยๆกันดูค่ะถ้าเกิดว่าเอามาเลี้ยงก็หาข้อมูลค่ะเดี๋ยวนี้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างหาง่ายแต่ก็เช็คด้วยว่าข้อมูลถูกหรือเปล่า
ค่ะ
<chuckles> ข้อมูลอาจผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะลองหาอันที่น่าเชื่อถือค่ะ
<chuckles> อา ค่ะ อืม ค่ะ ได้เลยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์หมอคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจส.100